โอเค อีก 5 วินะครับ 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตัวนี้เนี่ยสะดวกมากเลย เพราะว่าถ้วยที่ให้มาเทจากซุปเทซุปซองนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยทานได้เลย
สวัสดีครับ
ซดเปล่าๆได้เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องอะไรเอ่ย
Dream ค่ะ MUT 96 ค่ะ
น้องดรีมนะครับ พี่พลอยเชิญตรงนี้เลยครับ
ค่ะ จับเลย เทมากเลยวันเนี้ย
เป็นสาวเท่ เป็นสาวเท่นะครับ
ดูซิจะได้สินค้าอะไร
แกะด้านข้างครับ อ๋อสาวเท่ก็ต้องได้ product อะไรที่
อกไก่นุ่มค่ะ
เป็น keyword ก็คือ
Deliciously deliciously healthy ค่ะ เดี๋ยว
สาวเท่แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับพี่พลอย
แน่นอนเอาเตรียมตัวทางนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ อกไก่นุ่มของเราเนี่ย
ย้ำอีกที
อกไก่นุ่มของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่เหมาะกับสาวลดน้ำหนัก
อืม
ดูแลหุ่น
อ่า
หมดตลอดใช่เลย เพราะว่า อะไรเราพบว่าสาวๆเนี่ยเวลาหิวอะค่ะ ไม่อยากทานแป้ง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอกไก่นุ่มเนี่ยก็เป็นโปรตีนเพียวๆเลยหนึ่งซองเนี่ยแค่100แคลอรี่เอง
อ่า โอ้โห เรียกว่าน้อยมากเลยนะครับพี่พลอย
ใช่ค่ะ หนึ่งซองไม่ถึง100แคลอรี่ แต่ว่าอิ่มอยู่ท้องได้เลยแถมเป็นโปรตีนเน้นๆค่ะ
เขาทำให้ Product เราดู healthy และเท่มากเลยนะครับพี่พลอย
มันใช่มากเลยค่ะ
มันใช่มากเลยฮะ
ใช่
ทำไมต้องเอ็กโคขนาดนั้น บิวบิวบิว
บิวบิวบิวเพื่อนจะได้มา โอเค
<laughs>
น่ารักมากเลย อกไก่นุ่มของเราไม่ได้มีรสเดียวนะคะ
มีกี่รสครับพี่พลอย
ชอบเผ็ดๆเนี่ยเราก็มีรสพริกสดด้วย
อ่า
ทานเราก็จะแบบเผ็ดซีดเลย
เพชนะครับ
ใช่
แถมได้สุขภาพด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมีอกไก่นุ่มกระเทียมพริกไทยค่ะ อันนี้ครบเครื่องเลยรสชาติแบบจัดจ้านนะ
อ่า โอเคเหลือ 5วินะครับ
ส่ วนพริกไทยดำของเราอันนี้
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
ทานง่ายทานเพลินๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปทานกับสลัดก็ได้นะคะ
อ่า เรียกว่าเขาได้ทุกรูปเลยนะครับพี่พลอยดูจากรูปที่มอนิเตอร์
โอ้โห
เราลำบากใจมาก อ่ะคนต่อไปได้เลยนะครับ
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ไอยาอาริยาศิลปะนาวา MUT 88 ค่ะ
อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญมาจับ
มาค่ะ หยิบเลย
ฉลากได้เลยครับ
ไม่ถามดีกว่านะว่าอยากได้อะไรแต่พี่พลอย
ไม่ต้องถามฮะ
อยากรู้นั่นน่ะสิ
อยากได้ทุกอย่างกองนี้อยากได้ทุกอย่างเลยครับ
พี่พลอยมั่นใจว่าน้องเขาโพสต์ได้ ไหนดูสิคะ
แต่เราก็ส่งให้ทุกอย่างจริงๆนะครับพี่พลอยอ่ะได้อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ
ได้ไก่อบเทอริยากิ Shiny Delicious ค่ะ
อ่า
ว้า ว ไหนลองดูสิคะ ว่าน้อง battle นี้รอบนี้จะเป็นยังไง
รอบนี้จะเป็นยังไงใครได้ไป
ว้าว
เดี๋ยว keyword ให้พี่นะครับเดี๋ยวเชิญที่เซตได้เลยครับ
เราจะมาลองดูการตีความ healthy delicious ของสองสาว แปลกมากสองสาวเสื้อแดงทั้งคู่เลยนะแล้วก็ได้
นั่นสิครับพี่พลอย
นะ ว้าว
พี่บอล เออ อ่ะพร้อมแล้วบอกนะครับ
ว้าว
โอเคเริ่มครับ
สวยมาก ไก่เทริยากิเราเนี่ยเป็นเนื้อไก่ทั้งชิ้นส่วนสะโพกเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบทานสะโพกนุ่มๆค่ะพี่ออฟ
อืม ครับ
เรายิ่งพอเป็นรสเทริยากิเนี่ยมันทานง่ายใครทานก็ได้
อ่า
ซอสเทริยากิเราเนี่ยก็จะหอมกลิ่นขิงจางๆไม่ได้มีรสเผ็ดนะคะแต่ว่าจะเป็นรสขิงที่ทำให้ตัวรสชาติมันละมุนกลมกล่อมนะคะ
โอ้โหพี่พลอยครับไก่เทริยากิดูแพงอีกแล้วครับพี่พลอย แต่จริงๆ ต่อให้สินค้าดูแพงไงแต่ราคานี้จับต้องได้หมดเลยถูกไหมครับพี่พลอย
แน่นอนใช่ค่ะ ก็จะเป็นราคามาตรฐานอยู่ในเซเว่นเนาะซื้อง่ายค่ะ
ครับ แต่ชิ้นไก่ใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวพี่พลอยลองดู
ดูสิเต็มปากเต็มคำมากใช่ค่ะ
หนึ่งคำนี่คือแบบ สุดยอดเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
พี่พลอยครับเราตัดสินใจยากมากเลยครับ
พี่พลอย พี่พลอย โอ้โห ดู
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับขอบคุณครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เหลืออีก
สวยมากเลย
เหลืออีกสี่คน อ่า
ค่ะ ใครยังไม่ได้ถ่ายมาเลยค่ะ
คนต่อไป
สาวสวยคนต่อไปมาแล้ว
อ่า คนต่อไปนะครับเราเปลี่ยนโทนสีบ้างสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ MUT 92 บราลีร่วมรักค่ะ
อ่า
อ่ะตบมือให้เพื่อน
ต้องถามไหมว่าอยากได้อะไร
พี่พลอยว่าให้จับเลยดีกว่า
จับเลยนะโอเค ได้ครับเริ่มเลยครับ
อ่ะ
จับที่กล่องนี้เลย
ก่อนเปิดอยากได้อะไรคะ
ต้องถาม
อ่ะ ต้องถาม ก็คือจริงๆ กินแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็กินทั้งอาหารของ CP ทุกอย่างเลย แต่สิ่งที่อยากได้ก็อยากได้อะไรที่มันตัดกับสีแบบสีน้ำเงินสีชมพู
อ่าก็อยากได้สีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะว่าทุกอย่างของ CP ก็คือดีหมดเลยค่ะคุณแม่คะ
อืม ลองดูสิครับว่าได้อะไรเอ่ย
จะได้อะไรเอ่ยว้าว
ดี
ได้ดีฟนะครับ
หลับสวย
หลับสวยๆหลับสวยๆ
ไปเตรียมตัวทางนี้ค่ะ
ขอบคุณครับเต็มตัวที่เซตเลยครับ ขอ keyword ครับได้ deep นะครับ
เมื่อกี้ใครแซวเพื่อนวันนี้ไม่มีโบโบอยู่ตรงนี้ เอาให้เพื่อนยืมเนาะ Deep กับ
เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกนะ
Fresh เนี่ยเป็นสินค้าคู่กัน
เป็นของ Product Innoveness นะครับพี่พลอย
ใช่ค่ะ Innoveness เนี่ยเป็นสินค้าที่ทำมาจากนวัตกรรมที่เป็นธรรมชาติล้วนๆและดีต่อสุขภาพ
คือเราใช้พลังจากธรรมชาติ
แน่นอน
ครับ
ค่ะ
โอ้โหเขาหลับกันท่านี้ใช่ไหมครับพี่พลอยผมสงสัยฮะ
ไม่รู้ว่ารู้แต่แบบนี้พี่พลอยก็ฝันดีอ่ะเอาจริง
อันนี้หลับก็สวยตื่นก็สวยนะครับพี่พลอย
ใช่ค่ะดีฟเนี่ยนะคะ base เป็นน้ำองุ่นค่ะ รสชาติจะทานง่ายเบาๆใช่ทำให้หลับง่ายกลิ่นจะทำให้เราแบบ
แล้วก็มีคาโมไมล์นะครับ
ชิลๆนะคะ
อ่า
แล้วก็สิ่งที่เราเครียดๆมาทั้งวันเนาะพอทานดีฟไปแล้วเนี่ยเราก็จะผ่อนคลายแล้วก็หลับง่าย ที่ดีที่สุดก็คือหลับง่ายแล้วก็หลับลึกด้วยค่ะพี่ออฟ
เรียกว่ามีผลการวิจัยจริงๆว่าทาน
ใช่ ทานดีฟแล้วเนี่ย 45 นาทีก่อนนอนนะคะ จะทำให้หลับลึกขึ้นนะคะ เราทดสอบกับผู้บริโภคมาแล้ว 98% ของผู้บริโภคเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเรียกว่าใช้พลังธรรมชาติมาช่วย
นะคะ ใช่
ร่างกายจริงๆ
ที่ดีที่สุดทำให้หลับลึกแล้วเนี่ยเวลาตื่นมาก็ยังสดชื่นได้ด้วยค่ะ
อ่า โอเค 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
ว้าว
ขอบคุณมากครับ
คนต่อไปเลยค่ะ
คนต่อไปเลยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอบคุณมากนะครับ
ให้เวลาน้องเดินลงมา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ MUT 91 ซินดี้อเล็กซานดราแฮงกีค่ะ เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ
<laughs> น่ารักที่สุด
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะพี่พลอย
โอเค
โอเค
อยากได้อะไรคะ
เดี๋ยวจับเลยครับ
อุ๊ยอะไรก็ได้ค่ะ เพราะหนูกินหมดค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะ
<laughs> โอเคค่ะไหนลองดูสิคะ
เริ่มเลย โอ้ได้
สปาเกตตี้ไก่ซอสมะเขือเทศค่ะ
Bloody Italian อีกแล้วนะครับเป็น Easy Choice นะครับ
Bloody Italian ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาเลยส่ง
เดี๋ยวเชิญที่เซตเลยครับ
เอาเลย
พี่พลอยอยากให้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าสปาเกตตี้ของเรา
ค่ะ
ข้อดีข้อเด่นของซอสของเส้นมันคืออะไรครับ
ถ้าใครนะอยากทานสปาเกตตี้เมนู high-end ที่ปกติต้องไปทานที่ร้านอาหาร ตัวนี้เราไม่ต้องเลยค่ะ เรามาทานที่ เราเดินเข้าเซเว่นไปทานได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำซอสเนี่ยก็จะเป็นรสชาติเข้มข้นตามสไตล์อิตาเลียนแท้ๆ แล้วก็เส้นเราเนี่ยนะก็ยัง import มาจากอิตาลีด้วยค่ะ
ก็พี่เสน่ห์พูดอะไรไปก่อน
แล้วก็ไม่ต้องกลัวจะขาดโปรตีนนะ เพราะว่าเมนูนี้มีทั้งไก่สับแล้วก็มีทั้งไส้กรอกให้ด้วยค่ะ
อ่า
สวยมากเลย
เรียกว่าอร่อยได้ครบเลย
ตอนนี้พี่พลอยทั้งร้อนทั้งเผ็ด
พี่พลอยครับ รู้สึกว่าเราตั้ง keyword กันมาเนี่ยเราตั้งกันมาคิดกันมายากนะครับแต่น้องๆทำดูเหมือนง่ายไปหมดเลยครับพี่พลอย
ความเป็น professional ของน้องๆนี่พี่พลอยให้เลยอะค่ะ
สุดๆเลยฮะ
ที่สำคัญพี่พลอยชอบมากเลยเสียงเชียร์เวลาเพื่อนถ่าย มีการเช็คโพส
มีการแซวมีการไกด์
น่ารักที่สุด
อีก10วินะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
เย้ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ครบแล้ว 30 คน
ต่อไป ครบแล้ว
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ พี่พลอยประทับใจมากเลย
คราวนี้มันถึงเวลาที่เราลำบากใจกันมากแล้วครับพี่พลอยเพราะเราต้องไปเลือกรูปครับ
ใช่เดี๋ยวพี่พลอยกับพี่ออฟ
น้องๆก็จะมองเราเวลาเราเลือกรูปนะครับ ว่าเลือกต้องเลือกหนูนะครับพี่อย่างนี้นะฮะ
ใช่เดี๋ยวพี่พลอยจะทำเป็นมองไม่เห็นไปชั่วคราวนะพี่พลอยกับพี่ออฟจะต้องขอเวลานิดนึงค่ะ
ใช่ครับพี่พลอย
ขอไปเลือกรูป ระหว่างนี้เดี๋ยวให้พี่เคนเนตมาอยู่กับน้อง
น้องๆห้ามกดดันพวกพี่นะครับ พวกพี่จะตั้งใจเลือกอย่างดีที่สุดนะฮะ
โอเค แล้วเราจะมีผู้ชนะทั้งหมด
3 คนเราจะมี gift set ให้ด้วยนะครับ
3 คนมีรางวัลให้ด้วย ใช่ จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมตอนประกาศผลดีไหมคะ
เดี๋ยวเชิญพี่เคนเนต
โอเค
เชิญพี่เคนเนตนะครับ
ขอบคุณมากส่งมาให้พี่เคนเนตเลย
ขอบคุณครับคุณพลอยและคุณออฟครับ
ค่ะ